ส้มล้มเจ้านะครับมันเป็น คอมเมนต์นะครับในเวลาผมพูดเรื่องวิเคราะห์ทางการเมืองก็จะมีคนมาพูดเรื่องส้มล้มเจ้าให้ผมฟังนะครับนะ ผมก็พยายามเข้าไปดูโปรไฟล์ของคนที่พยายามคอมเมนต์ผมว่าเป็นส้มล้มเจ้าเนี่ยนะแต่มันก็ไม่มีไม่มีตัวตนนะเป็นรูปสัญลักษณ์นู่นบ้างสัญลักษณ์นี้บ้างแต่ที่มันแน่ก็คือบางทีเป็นรูปสัญลักษณ์เป็นธงชาติบ้างเนี่ยเป็นบางทีก็เป็นเข้าไปดูโปรไฟล์เป็นเรื่องของมีมีพระบรมฉายาลักษณ์บ้างเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะสมเลยนะครับนะ เพราะว่าในประเทศไทยนะมันไม่มีใครนะครับที่จะล้มเจ้าได้นะครับคุณบอกได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการกระทำที่เป็นการดึงฟ้าลงมาต่ำนะครับนะผมว่ามันไม่ควรเป็นอย่างยิ่งและผมก็ไปนั่งดูวิเคราะห์เขาก็ไม่มีอย่างอื่นพูดนะเขาก็จะมีแต่วาทกรรมแบบนี้นะครับนะผมว่ามันเป็นวาทกรรมของคนที่ขี้แพ้นะครับเขาอาจจะสนับสนุนทางการเมืองหรือกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่นะครับแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาชนะค้าคานพรรคส้มได้อย่างไรถูกไหมครับก็เลยประดิษฐ์วาทกรรมคำว่าส้มล้มเจ้าขึ้นมาซึ่งก็นานแล้วนะครับประดิษฐ์มาไม่รู้จะกี่สิบหกเจ็ดปีแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอนาคตใหม่นะแต่ก็ยังไม่เห็นทำอะไรได้พรรคส้มก็ยังเติบโตได้ตลอดไปเห็นไหมว่าแสดงว่าส้มล้มเจ้าเนี่ยไม่มีจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองไหนนะครับนะถ้าคุณคนของพรรคที่สนับสนุนพรรคคุณนะแล้วเกิดเขามาทำแบบนี้นะครับคุณเคลียร์ออกได้เลยนะครับเพราะคนพวกนี้นะไม่ได้หวังดีกับพรรคคุณด้วยถูกไหมครับเพราะว่ามันมันจะทำให้พรรคนะแพ้นะครับนะมันพรรคการเมืองก็สู้กันด้วยนโยบายนะครับนะด้วยการกระทำนะครับแต่คำว่าวาทกรรมส้มล้มเจ้าเนี่ยมันจะทำให้มันแพ้มันเป็นวาทกรรมของคนที่ขี้แพ้มันเหมือนว่าเขาสนับสนุนแล้วเขา นักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่เขารักแล้วก็แพ้ส้มอ่ะนะแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำไงนะเขาก็เลยก็เลยใช้วาทกรรมตรงนี้มันผมเลยเรียกคำว่าคนที่เป็นเม้นคำว่าส้มล้มเจ้าเนี่ยพวกไอ้พวกขี้แพ้นะครับนะไอ้พวกนี้เป็นแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็จะทำให้คนนั้นแพ้ไปหมดนะครับนะผมถึงบอกได้นะครับนะคือคือไม่มีทางที่จะชนะใครได้เพราะแนวความคิดมันก็ไม่ชนะใครแล้วนะผมก็ยังบอกฝากไว้นะครับนะไอ้ใครที่พูดว่าส้มล้มเจ้านะทำให้คุณแพ้ด้วยและที่สำคัญคือคุณจะแพ้ไปถึงตัวคุณด้วยครอบครัวคุณด้วยพี่น้องญาติเพื่อนฝูงและคนที่คุณสนับสนุนด้วยนะคุณจะเป็นคนได้ขี้แพ้ตลอดชีวิตนะครับสำหรับคนที่พิมพ์คำว่าส้มล้มเจ้าลงมานะครับ